สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม Pokemon เกมใหม่นะครับผมก็เป็นเกมออนไลน์นะก็เป็นเกมที่มีชื่อว่า Infinity Island นะครับผมเพิ่งจะมาเลยนะครับปีนี้เลยก็วันนี้เป็นอ่าวันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วครับผมก็เอาเกมใหม่ๆมาให้ทุกๆคนได้ดูกันนะก็ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องนี้ด้วยกันครับอ่าเกมภาคนี้นะครับจะเป็นเกมผสมผสานนะครับระหว่าง การต่อสู้แบบ เกม Pokemon ดั้งเดิมนะผสมกับ ระบบเกมออนไลน์นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภายในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมเลือกเซิร์ฟเวอร์สิบห้าแล้วกันเป็นคาบิกอนนะ อ่ะเข้ามาครับนี่ครับมาถึงก็ จะให้เลือกตัวละครนะครับก็มีเพศชายเพศหญิงนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเลือกตัวนี้เหมือนเดิมแล้วกัน ก็กดที่อ่า continue ได้เลยนะฮะ น่าจะมีอ่าระบบแต่งตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวแต่งตัวนิดนึงนะครับผม ก็รูปภาพตัวเกมก็เป็นภาพการ์ตูนน่ารักๆนะครับ อาจจะไม่ได้กราฟิกสวยเหมือนพวก เกม อ่าของ Pokemon ภาคอื่นๆนะ แต่คิดว่าน่าจะสนุกนะฮะเพราะดู teaser มาก็ ใช้ได้เลยนะครับผม ตอนนี้ตัวเกมเป็นภาษาอังกฤษนะ ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผม จะแปล พวกเทคพวกอะไรให้แล้วกันนะครับเท่าที่ผมรู้นะ เดี๋ยวขอแต่งตัวนิดนึงนะฮะ นะ นี่ครับชุดไม่แดงไม่มีแรงเดินนะฮะไป จัดไปเลยครับน่าจะประมาณนี้น่าจะมีการเปลี่ยนชุดเสื้อผ้าได้ไม่ได้หรอก อ่ะตั้งชื่อครับเดี๋ยวผมใส่ชื่อช่องแล้วกัน ชื่อเพลินแล้วกันนะ โอเคสตาร์ทเลย โอเคมาอยู่ที่บ้านเลย ระบบเกมคล้ายๆเกมแบบว่าเกม Pokemon ภาคดั้งเดิมอะครับ original นะครับ แต่ว่ามันผสมผสานเกี่ยวกับเรื่องระบบ quest ออนไลน์นะนี่ครับ เรากดไปที่ quest หลักก่อนเลยนะครับมันจะพาเราไปแล้วเราไม่ต้องเดินเองนะ เราก็ให้มันดำเนินเรื่องให้ก่อนครับช่วงแรกมันจะเป็นการสอนเราเนาะว่าเล่นยังไงนะกด คำสั่งตรงไหนบ้างนะครับผมเราก็กดไปที่ main เลยให้มันทำ quest ให้อัตโนมัติแล้วกัน นี่ครับเลเวลขึ้นแล้วนะมันก็จะบอกเกี่ยวกับ level max ของ Pokemon นะครับพลังงานแล้วก็พลังงานในปัจจุบันนะครับมี แปดสิบเอ็ด เต็ม หกสิบสอง นะเลเวลตัวละครเลเวลสองนะแต่ Pokemon สูงสุดถึงเลเวลหกนะอ่ะเราก็กดในส่วนของ quest ต่อไปนะฮะ มันก็จะเหมือนกับเกม Pokemon ออนไลน์ทั่วๆไปนะครับ ที่มันมี quest ให้เราทำนะ แล้วก็ไปรับของรางวัลตามกิจกรรมต่างๆนะ แต่ระบบการต่อสู้ครับ ระบบการต่อสู้ ระบบเดินใน map เนี่ย มันจะเป็นแบบ Pokemon ภาค original นะ การต่อสู้เนี่ยก็จะเหมือน original นะครับ การจับ Pokemon นู่นนี่นั่นก็จะเป็นเหมือน original นะครับ แล้วก็สามารถเปิด map ได้ด้วยอ่ะถือว่าดีนะ เนี่ยเหมือนเราเล่นเกม Pokemon แบบ original อยู่เนาะ แต่มันมีระบบเกมระบบออนไลน์เข้ามาแทรกนะครับ ผสมผสานกันนะ อ่ะเราก็คุยไปเรื่อยครับ เดี๋ยวเขาจะสอนเราก่อนช่วงแรกนะครับ แค่คุย quest นะเลเวลก็ขึ้นกระจายแล้วนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่าเลเวลจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะ ก็คือขอบอกก่อนเลยว่าช่วงแรกเนี่ยเลเวลขึ้นง่ายมากนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเขาจะให้เราไปทำ quest ต่อนะครับ อ่ะ ให้เลือก Pokemon ครับ คู่หูครับตัวแรกเลยนะครับ ก็เป็น Pokemon gen หนึ่งนะฮะ เป็น Pokemon gen หนึ่งอ่ะโอเค ก็จะมีฮิโตคังเงะเซนิกาเมะแล้วก็ฟูจิกิระเนะนะฮะ เอาผมเลือกเป็นฮิโตคังเงะแล้วกันนะครับผมผมชอบ Pokemon ไฟนะ ก็เนี่ยเลเวลการวิวัฒนาการร่างก็เหมือนกันนะครับ เหมือนในเกม Pokemon original เลยนะ มีระบบการวิวัฒนาการร่างนะครับ อ่ะ อันดับแรกนะครับ เลเวลขึ้นอีกแล้วครับ อ่ะไปที่คอมพิวเตอร์ก่อนเขาจะสอนนะครับ นี่ครับกด follow ครับ ติดตามนะฮะ มันจะเดินตามนะครับผม อ่ะประมาณนี้ Pokemon ทุกภาคก็ทำได้นะครับ นี่นิสัยฮาร์สลีย์นะ เดี๋ยวผมมาสรุปให้ทีละกันนิสัยของ Pokemon แต่ละตัวนะครับ มันส่งผลต่อความสามารถของ Pokemon ด้วยนะ เดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีนึงว่านิสัยอะไรนะครับ ต้องใช้พลังไหนถึงจะโอเคนะ อ่ะประมาณนี้ อ่ะกดก่อนเลยครับ อะไร encounter Pokemon นะครับ อ่ะไปหา Pokemon กัน มันคือการพบเจอ Pokemon ครั้งแรกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปนี่ครับเขาจะให้เราเข้าไปในป่านะ ในทุ่งหญ้านะครับ นี่ครับเขาบอกว่าให้ไปเจอ Pokemon สักตัวหนึ่งนะครับ บอกให้เดินเลยนะฮะ ในนี้ก็จะมีป๊อปโปะนี่ครับ แล้วก็โดรัตต้ากับคาเตอร์ปีนะสามตัว มันจะบอกเลยนะครับ แต่เราก็ต้องเดินหานะ นี่ครับ ระบบการต่อสู้จะเหมือนเกม Pokemon ภาค original นะครับ ก็จะมีท่าให้เราเลือกโจมตีนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ พี พี ด้วย มันก็จะลดลงนะครับ ตามจำนวนที่เราใช้นะครับ เรียบร้อย เนี่ย stat ความสามารถก็จะเหมือนเกม Pokemon ภาค original นะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ระบบการเดินระบบการทำ quest จะเป็นแบบออนไลน์นะ เหมือนเกม Pokemon ออนไลน์ทั่วๆไปนะครับผม อ่ะ เรากดไปที่คอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ระบบ move นะครับ เราได้ท่าใหม่มานะครับ นี่ ใช้ได้ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ ความแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณนี้ อ่ะ ลำดับถัดไปนะครับ เราก็ทำ quest ต่อไปเรื่อย ก็จะเป็นการสู้กับเทรนเนอร์นะครับ ระหว่างทางนะครับ เหมือนกับ Pokemon ภาค original เลยนะฮะ นี่เราก็สู้กับ โอ้ สบายเลย เราใช้ท่า Ember เลยนะครับ ไฟชนะพืชนะฮะ เรียบร้อย สำหรับใครที่เล่นชอบเล่นเกม Pokemon แบบ original นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำ Pokemon Heart Gold Randomizer Nuzlocke อยู่นะครับ ตอนนี้เป็นแบบสุ่มนะ เกมสุ่มทั้งเกมนะ ตอนนี้ทำไปถึง อี พี ที่สิบ แล้ว ถ้าใครอยากดูก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ผมยังไม่ได้ทำต่อ อี พี สิบเอ็ด นะ เพราะว่าติดทำเกมอื่นอยู่นะครับ แต่ถ้าใครอยากทำก็บอกกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะ ที่เป็นกิจกรรม เจ็ด วันนะครับ วันที่หนึ่งก็จะมีอะไรบ้างอะ Challenge Master เนี่ยเขาบอกว่าสู้ครบกี่ครั้งสู้กับเทรนเนอร์นะ ตั้งแต่ สิบ ครั้ง สามสิบ ครั้งอะไรเงี้ยไปเรื่อย อันนี้เป็นการอัปเกรด Pokemon นะครับ เมื่อเลเวล Pokemon ของคุณเลเวลห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ห้า สามสิบ นะครับ คุณก็ได้ของรางวัล อันนี้ rank ของ Pokemon ก็ดูตามสีนะ สีเขียว สีฟ้านะครับ ฟ้าบวกหนึ่ง ฟ้าบวกสอง ฟ้าบวกสาม คุณก็ได้ไอเทมตามนี้เลยนะครับ ต่อมาเป็นอะไรอะ Social Master ก็คือมีเพื่อน ห้า คน สิบ คน สิบห้า คน ยี่สิบ คนไปเรื่อยๆนะ ก็ได้ของรางวัลตามนี้ครับ อันนี้จะเป็น Limited นะครับผม Special นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องเพชรนะ การซื้อนะ เนี่ยมันก็จะมีคำสั่งขวาบนนะ เป็นคำสั่งคล้ายๆแบบเกมออนไลน์ทั่วๆไปนะ อันนี้น่าจะเป็นสุ่มเนาะ น่าจะเป็นแบบสุ่มรับของรางวัลนะครับ เป็นตู้ lucky นะฮะ ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ อันนี้ก็เป็นดูลำดับดู rank นะ โอ้โห โคตรเก่งเลยคนอันดับหนึ่ง เขาจะเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะ อันนี้เป็นร้านค้านะครับ ระบบการซื้อขายครับ เหมือนกันนะ มีใช้เงินนะครับผม ใช้เงินเหรียญทองซื้อกับเพชรซื้อนะก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงวิธีหาเพชรวิธีหาทองเนาะ อันนี้จะเป็นการซื้อเนาะ เป็นพวก วี ไอ พี นะครับ นี่รับของรางวัลได้นะฮะ นี่ ของเราเป็น อ่า วี พี ศูนย์นะครับ ก็รับของรางวัลได้นะ เป็นฟรีนะครับ ก็เหมือนเกมโปเกมอนออนไลน์ทั่วๆไปนะฮะ อันนี้ก็เป็น อ่า น่าจะเป็นเติมเงินครั้งแรกมั้ง ได้ทัตซัมมานะครับ ส่วนนี้เป็น benefit นะครับ เป็นผลประโยชน์นะครับ ที่เราจะได้รับนะครับ นี่ครับ login วันแรกจะได้เป็น อ่า เบ็ดตกปลาแบบเก่านะ นี่ครับ วันที่สองได้เป็น อ่า ปูเตล่านะครับ วันที่สามเนี่ยจะเป็น ที เอ็ม Fly ก็คือใช้บินได้นะ เหมือนในเกม Original เลยนะครับ แล้วก็มี Legend Capsule อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำอะไรนะ แล้วก็มี Master Ball ด้วยวันที่ห้าครับ วันที่หก อะไรเนี่ย ได้ของด้วย แล้วก็วันสุดท้ายนี่จะเป็นคาปิกอนนะฮะ มีตั๋วฟาฟารีด้วยนะเมื่อกี้นะฮะ อันนี้จะเป็น Invite Friend นะครับ อันนี้จะเป็น Level Up มารับของรางวัลได้นะครับ แล้วก็มีการ Claim Energy ด้วยนะครับ Claim Energy ก็คือมารับพลังกายนะ เหมือนเกมออนไลน์เลยนะฮะ มันจะผสมผสานกันนะ ก็คือน่าเล่นนะ ผมว่าน่าเล่นใช้ได้เลย รายละเอียดรวมๆค่อนข้างดี แต่ตอนนี้ Pokemon คิดว่าน่าเป็น Pokemon Gen หนึ่งอยู่นะฮะ เกมออกใหม่ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวมันก็คงอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม อันนี้คือรับของรางวัลนะ รางวัล login นะครับผม นะ ประมาณนี้นะครับ กดรับได้ สังเกตเลยครับว่าอะไรแดงๆ อยู่ตรงไอคอนเนี่ย กดไปเลยครับ มันจะมีของให้เรานะ ประมาณนี้ อ่ะ ถัดไปแล้วก็ไปทำเอ้ย มีบุยเซลอยู่ในน้ำด้วย <laughs> โคตรเท่เลย อันนี้น่าจะเป็นเรื่องเติมเงินนะ อ่ะ ในส่วนของอีเวนต์นะครับ นี่ เราก็กดมาดูได้นะครับ ก็โอเคอยู่นะ รายละเอียดค่อนข้างดีนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาที่ Pokemon กัน ตอนนี้มีฮิโตคังเงะหนึ่งตัวเลเวลแปดนะครับ เนี่ยสามารถสวมใส่อุปกรณ์ถือได้นะครับ เหมือนโปเกม Pokemon ทั่วไปเลยนะครับ มีการอัปเกรดได้ด้วยนะ แต่ว่าไอเทมที่ต้องใช้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูในเกมอีกทีนึงว่ามันหาจากไหนนะ เดี๋ยวมาสรุปให้อีกทีนึงแล้วกันถ้าเกิดใครติดตามเกมนี้อยู่นะ อ่ะลำดับถัดไปครับ เดี๋ยวเราไปหาทำ quest กันต่อนะครับ เดี๋ยวก็จะสอนระบบเกมต่อนะครับ เขาบอกให้ไปสู้กับ อ่าโอเคเขาบอกให้ไปจับ Pokemon ครับ Capture Pokemon ก็คือให้จับ Pokemon นะ แล้วก็วิ่งไปในป่าเลยนี่ครับ ปิกาจู คามอนิงิ แล้วก็มาดาซึโปมินะครับ ต้องดูว่าเราจะเจอใครนะ จัดไปครับ น่าจะเป็นปิกาจูแล้วแหละวิ่งไปหาขนาดนั้น อ้าว บางทีเราก็เห็นเป็นตัวเลยนะ บางทีเราก็เห็นเป็นแค่หญ้านะ โอ้โห ปิกาจูนะครับ โอเคเลยกำลังอยากได้อยู่พอดีนะ อ่ะ เดี๋ยวเราตบไปก่อนหนึ่งที เฮ้ย มันใช้ Tail Whip ใส่เราเว้ย ลดพลังป้องกัน อืม โอเค ความสามารถของท่าเนี่ย ผมจำได้เลยนะ เพราะถ้าเล่นภาค original มาจะรู้เอฟเฟกต์ของท่าต่างๆดีนะครับ จัดไปครับ จับไปเลย สอง สาม เรียบร้อย ได้ปิกาจูมาเป็นคู่หูอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นทีมเรานะฮะ เป็นเพศชายด้วยนะครับ เจ๋ง นิสัย jolly นะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ เราทำสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ได้โปเกเด็กมาด้วยนะ อ่ะ อันดับถัดไปครับ อัปเกรด Pokemon นะครับ ก็จะสอนการอัปเกรด Pokemon นะ เป็นการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นี่แหละนะครับ ใส่ อี เอ็กซ์ พี เข้าไปให้เลเวลมันขึ้นนะครับ อ่ะ กดอัปเกรดนะครับ นี่ครับ เรากดคลิกเกรดได้นะครับ มันจะเพิ่มให้เต็มเลย ตามจำนวน max ของเลเวล Pokemon นะ ตอนนี้ max เลเวล Pokemon อยู่ที่เลเวลเก้านะครับ มันก็จะอัดให้เต็มที่เลยครับ ตาม อ่า ขวด อี เอ็กซ์ พี ที่เรามีนะ อันนี้ก็สู้ต่อนะครับ นี่ อันดับถัดไปนะครับ เขาน่าจะสอนระบบเกมต่อนะ อ่ะ ดูครับ อ่ะ เขาสอนครับ ระบบเกมคูณสองนะครับ ทำให้เกมมันเร็วขึ้นนะ ส่วนคูณสามไม่ต้องรอครับ ต้องรออีเวนต์ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเกมก็จะเร็วขึ้นนะ มันจะไม่อืดนะฮะ ก็ถือว่าดีเหมือนกัน อู้มีโดนท่าอะไรวะเนี่ย เพราะว่าเราคูณหนึ่งเนี่ยมันก็จะช้านะ บางทีเราต้องการดำเนินเกมเร็วก็อาจคูณสองคูณสามไปก็ว่านั้นนะ อ่ะ ถัดไปนะครับ เลเวลเก้าแล้วนะ เนี่ย stat Pokemon ก็จะเหมือนภาค original นะครับ ตัวเกม ระบบเกมเหมือนออนไลน์นะ ถือว่าดีนะ แปลกใหม่ดีนะครับ ไป ต่อไปครับ ให้สู้เทรนเนอร์อีกคนนึงนะฮะ จัดไป เดี๋ยวผมจะพยายามแปลเทคให้แล้วกันนะครับภาษาอังกฤษนะครับ เท่าที่แปลได้นะ อันนี้น่าจะสอนระบบอะไรอีกอะ อันนี้ครับผมอ่าร่างเล็กเซอร์ไนท์นะครับ โอเค สู้ต่อไป อู้ เปลี่ยนฉากให้ด้วยนะครับ เรียบร้อย take down นี่ครับสามดาวได้ของรางวัลด้วยนะ โอ้โห ได้ของรางวัลรัวๆเลย อ่ะ กดไปที่ benefit นะครับ อ่า ได้รางวัล อันนี้เรากดรับไปแล้วนะ เนี่ยมันก็จะคอยสอนเราเรื่อยๆนะ แต่เมื่อกี้ผมกดรับไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆแหละครับผม อ่ะ ถัดไปครับ ก็กดไปเลยไปหาศาสตราจารย์ที่ Pokemon Center นะครับ อ่า มี Pokemon Center ด้วยนะครับผม เราก็ต้องไปเพิ่มพลังด้วยนะ เพราะว่ามันจะมี พี พี อ่า สุ่มกาชาปองครับ มาเลยครับ น่าจะได้ Pokemon แหละครับ ตรงนี้กาชาแดง โอ้โห ได้ซินิกาเมะนะฮะ มีโอกาสสุ่มได้เดคิโอซิสด้วยนะ อ้าวแสดงว่า Pokemon ที่เราเล่นในภาคนี้ก็ไม่ได้มีแค่ gen หนึ่งสิ ก็จะมี gen อื่นด้วยนะ เพราะมันมีเดคิโอซิสด้วยนะ นี่ครับ โอ้โห เราได้ Pokemon starter มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ขาดฟูอะไรอะ ขาดฟูจิกิดาเนะนะ อ่ะ เราเข้าไปหาคุณจอยกันนะฮะ ใน Pokemonเซ็นเตอร์ดีกว่า โอ้โห โคตรเฟี้ยวเลยนะฮะ โอ้มีร้านค้าด้วยครับ มีขายไข่ Pokemon ด้วย <laughs> โอเค พลังเต็มครับเรียบร้อย คุณจอยนะฮะ อ่ะ แล้วถัดไปครับ เราไปทำ quest กันต่อดีกว่านะ วันนี้ก็เล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ เดี๋ยวถ้าสนใจผมก็ทำต่อแล้วกันนะ ก็เลยอาจจะเล่นไปเรื่อยนะครับ โอ้ตอนในช่องนี้ทำเกม Pokemon เยอะแล้วนะครับ อ่ะ จัดไป อันนี้สอนระบบอะไรอีกอะ อ่ะ สอนระบบ auto นะครับ auto battle นะ โจมตีให้ครับ ไม่ต้องทำเองนะ จัดไปครับ ในช่องเนี่ยก็จะทำเกม Pokemon อยู่ตอนนี้สามเกมแล้วดูนี้เกมนี้เกมเป็นสี่นะ ผมทำโปเกซาก้านะครับ ทำ Pokemon ยูไนท์นะ แล้วก็ทำ Pokemon ภาคเก่านะครับ พวก HeartGold SoulSilver นะครับ แต่ผมเล่นเป็น Nuzlocke Randomizer Nuzlocke นะ เป็น ROM แบบสุ่มนะ สนุกดีนะฮะ ก็ไปดูกันได้ ส่วนเกมนี้เป็นเกมที่สี่นะครับ Infinity Island นะครับ ตอนนี้เกม Pokemon ผมทำไปสี่เกมแล้วเยอะเกินนะ <laughs> แบ่งเวลาเล่นไม่ถูกเลยนะตอนนี้ ใครสนใจเกมไหนก็อ่าสเก็ตบอร์ดครับ โอ้โห มีสัตว์ขี่ด้วย <laughs> เรียกสัตว์ขี่เลยกัน <laughs> นี่โอ้โหเฟี้ยวเลย <laughs> ผมทำให้เราเดินเร็วขึ้นนะครับผม ตรงนี้ฮะ เพราะเราต้องไปเปิด map ไง เออ ใช้ได้ครับ สวยสวยสวยดีดีดี อันนี้ก็มารับรางวัลกันได้นะครับ ฟรีๆเลยนะครับผม ตอนนี้ทำอยู่สี่เกมก็เกม Pokemon โอ้โห ปวดหัวเลยครับ เยอะจัด บางทีก็คิดคอนเทนต์ไม่ทันก็ ทุกคนก็คอมเมนต์มาขอได้นะ ให้ทำอะไรครับ เดี๋ยวทำให้นะ เพราะนอกจากเกมนี้ก็จะมีพวกทำเปสอีกนะครับ เกมบอลด้วยนะ แล้วก็ แล้วก็ล็อกอีกนะฮะ หลายเกมเลยนะครับ แล้วก็เล่นเกม พี ซี อีกครับ stream พี ซี ก็เล่น Resident Evil อยู่ตอนนี้โอ้โหหลายเกมหมดนะฮะตอนนี้ แบ่งเวลาแทบไม่ทันเลยแต่ว่า ก็จะทำให้แล้วกัน อย่างที่บอกครับผมก็นี่นี่นี่เดี๋ยวก่อน ได้ท่าใหม่นะครับ นี่ครับเราเรียนรู้ท่าใหม่คล้ายๆแบบเกม original ด้วยนะ นี่ครับ แล้วก็มาเพิ่มพลังก่อน คือ Pokemon หนึ่งตัวเนี่ยเราสามารถใส่พลังได้ท่าโจมตีได้สี่ท่านะ ถ้าเราเราไม่ต้องการท่าไหนก็เอามาทับกันเลยนะ มันจะเหมือนกับเกมภาคเก่าอะครับ การเลือกท่านะ เราก็ดูพลังโจมตีแล้วกันว่าท่าไหนมันโจมตีแรง ท่าไหนโจมตีเบาเนาะ เราก็เลือกเอานะครับผม แล้วก็มารับรางวัลนะครับ นี่รางวัล daily นะ นี่ครับ เราสุ่มกาชาหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะได้ของด้วยนะ สังเกตเลยนะครับ มันจะมีจุดแดงๆนะครับ มันอยู่ตรงไอคอนไหนแล้วก็กดไปรับของได้นะ นี่ ก็ดูให้หมดดูให้ทั่วถึงแล้วกันนะ อยากรู้ว่าต้องทำอะไรก็กดไปที่ขวาล่างเป็น quest ได้นะ ก็ถือว่าดีนะครับ นี่ครับ เราก็เปิด map ไป น่าจะเป็นเกมที่สนุกเลยนะครับ ผมเกมนี้นะ สำหรับใครที่สนใจเกม Pokemon นะครับ แนวนี้นะ เป็นแนวแบบ Open World นะ เรียก Open World แล้วกัน แล้วก็ เป็นแบบการต่อสู้แบบดั้งเดิมนะครับ ผสมผสานกับระบบออนไลน์ปัจจุบันนะ ก็แนะนำให้เล่นเกมนี้ได้นะครับ สนุกดีนะครับ นี่ครับ มีการนะ เห็นที่ผมบอกครับ มีการเปลี่ยนของเปลี่ยนอะไรได้นะ โอเค น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ อาจจะยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสำหรับคลิปแรกนะ เป็นแค่คลิป present นะครับ ก็คือแนะนำเกมใหม่แล้วกันนะฮะ แต่ถ้าสนใจก็นี่ครับ มันจะมีรางวัลออนไลน์ด้วยนะ ทุกๆห้านาทีนะครับ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ อะไรเงี้ย มันก็จะมีของรางวัลเด้งขึ้นมาแล้วก็กดรับได้นะ เนี่ยอีกห้าสิบวิผมก็ได้แล้ว โอเค ผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมใหม่นะ ก็ที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้าผม See you again สวัสดีครับ